ทำไมเมื่อวานนี้ยังมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน วันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ สาเหตุหลักๆเลยก็มาจากเรื่องของคลื่นกระแสลมตะวันตกเคลื่อนผ่านเข้ามาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนครับ โดยคลื่นกระแสลมตะวันตกนี้เป็นลมที่อยู่ในระดับสูงนะครับ สูงจากพื้นดินประมาณ 5.5 กิโลเมตร คลื่นกระแสลมตะวันตกนี้จะทำหน้าที่เหนี่ยวนำให้อากาศด้านล่างลอยตัวขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นการทำให้เกิดเมฆที่ก่อตัวในแนวตั้ง หรือที่เรียกว่าเมฆคิวโมโลนิมบัสครับ เมฆในลักษณะนี้จะทำให้เกิดได้ทั้งฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก หรือแม้กระทั่งฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ครับ แล้วคำถามคือจะเกิดลูกเห็บตกในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนอีกกี่วัน เรื่องนี้ครับคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกกับผมนะครับว่าสำหรับพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนอง มีลูกเห็บตกในวันนี้วันที่ 20 มีนาคมนี้อีก 1 วันนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน ก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับลูกเห็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในวันนี้กันด้วยนะครับ